สวัสดีค่ะสำหรับชาว เมถุนนะคะ ผู้ที่เกิด 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมนะคะ ดวงกรกฎาคม 2565 การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วดูไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปเรามาดูกัน ด้วยไพ่ทาโร่พระพิฆเนศชุดนี้นะคะ ก่อน เด็กถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า แปดดาบ ปันมองว่า ในช่วงนี้มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณไม่ค่อยมีเวลา ผ่อนคลายหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองไหม มันเหมือนมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องสะสางตลอดเวลาคล้ายๆอยู่ในช่วงประคับประคองอ่ะ ประคับประคองทุกอย่างเลยนะ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง หนึ่งดาบ The Moon มันมีเรื่องให้คุณที่แบบ มีหลายเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักให้คุณต้องตัดสินใจ แม้กระทั่งบางคนไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ด้วยก็ได้ จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะกลับตัวก็ไม่ได้นะคะ ถ้าในเรื่องของการงานการเงินบางครั้งตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะไปต่อได้ไหม ไปแล้วมันจะดีหรือเปล่า หรือบางคนคิดที่จะย้ายงาน หรือหางานเพิ่มด้วยก็ได้ หารายได้พิเศษเพิ่มเติม แต่เหมือนแบบ ยังไม่กล้าขยับอะไรมากในตอนนี้นะคะ คล้ายๆกับ แรงกดดันภายนอกอะไม่เท่าแรงกดดันภายใน ภายในก็คือภายในใจ ที่ผ่านมาเป็นช่วงของความอ่อนไหวกังวล ตัดสินใจไม่ได้ ทั้งที่จะต้องตัดสินใจนะ มันเหมือนเจอแต่ปัญหาคาราคาซัง เหมือนคุณเองคุณก็ต้องการที่ปรึกษาหรือคุณดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกันน่ะ ถ้าในเรื่องของการงานในบางคนเป็นช่วงที่เบื่องานก็ได้ค่ะ เบื่อคนก็ได้ อยากออกไปจากตรงนี้แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะเดินออกนะ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ ด้วยเนื่องจากคุณสนใจความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ จนบางครั้งทำร้ายตัวเองด้วยความคิดความเครียดความกังวล เหนื่อยเครียดไม่กล้าตัดสินใจควร ในตอนนี้ค่ะ ควรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ มาดูเอาคำของคุณ The Fool สี่ถ้วย ให้ระวังในความ เขาเรียกว่าอะไรดีอะคะ บางทีมันเหมือนกับ เราคาดหวังอะไรมากๆ แต่เรารู้สึกว่า ทำไมได้แค่นี้ แบบนี้ด้วยก็ได้นะ สี่เหรียญ ราชินีถือถ้วย The Hermit ไพ่แห่งการปลีกวิเวกเลย ในเดือนกรกฎาคม 2565 นะ คล้ายๆกับ คุณอยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่สงบสงบ The Fool อยากไปในสถานที่ที่แบบไม่มีใครรู้จักฉันแล้ว ฉันเหนื่อยจากตรงนี้แล้ว The Fool ธาตุลม ดาวมฤตยูส่งผลมากๆในเดือนกรกฎาคมจะอารมณ์ คือ The Fool อ่ะจะเป็นอะไรที่แบบว่าให้ระวังในเรื่องของการทำอะไรโดยไม่ทันยั้งคิดด้วยนะคะ คิดดีๆก่อนทำ คิดดีๆก่อนพูดด้วยนะ แล้วก็มันเหมือนกับจะมีการเริ่มต้นแบบฉับพลันแบบไม่คาดคิดแบบไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่มีการพลิกผันไปโดยมาจากจิตใต้สำนึกข้างในอะค่ะ มันเหมือนกับถ้าที่ผ่านมาคุณทนจน มันไม่ไหวแล้วอะเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงคือการทำลายความเคยชินเก่าๆที่ตัวเราอะอาจที่จะคิดว่ามันดีอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย เรารู้สึกว่า มันสบายกายแต่ไม่สบายใจก็ได้นะคะ เพราะว่าทำไมปันถึงต้องเตือน เพราะเป็นช่วงของการตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ขาดการยั้งคิดจึงต้องระวังอุปสรรคที่มาจากความประมาทหรือมองโลกในแง่ดีเกินไปแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ประมาณว่ารักสนุกก็ต้องทุกข์ถนัดอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดในเรื่องของตัวคุณก่อนนะ เป็นช่วงเวลามันเหมือนกับตัวคุณต้องการอะไรใหม่ๆ การริเริ่มการเปลี่ยนแปลงที่มองแต่แง่ดีทั้งๆที่มันมีความเสี่ยงสูง ทุกสิ่งที่จะทำมีหลุมพรางซ่อนอยู่ขอให้ระมัดระวังให้มากๆ อย่าไว้ใจใคร อย่าเชื่อใจใครง่ายนักนะคะ หยุดคิดสักนิด ดีกว่ากระโดดเข้าไปใส่อย่างเต็มตัวนะ เพราะว่าปานจะบอกว่ามันเหมือนกับในบางครั้งอะค่ะ เราเชื่อใจใครง่ายมากๆ ราชินีถือถ้วย พยายามคิดให้ดีก่อน คือในตอนนี้ถามตัวเองว่าที่เราเบื่องานหรือเราเบื่ออะไรก็แล้วแต่มันเพราะเราทำเดิมๆซ้ำๆจนมันแบบเป็นความคุ้นเคยชินอะพอทำมาระยะเราจะเกิดความเบื่อนะทีนี้ เดี๋ยวนะขอปันดูเพิ่มเติมก่อน ในเรื่องของการเงินมันเหมือนคุณอยากจะเซฟนะ แต่ บางทีมัน เหมือน เราอยากที่จะจ่ายออกไปเพื่อบำบัดความเครียดบำบัดความทุกข์แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ในบางคน คุณปลีกวิเวกเลย ไม่วุ่นวายเป็นช่วงที่ คุณได้ใช้ความคิดทบทวนบทเรียนหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตที่ผ่านมานะคะบางคนอาจที่จะเรียนรู้กับ ความเหงาหรือความโดดเดี่ยวแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะมันเหมือนกับ โอกาสแบบนี้จะทำให้คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้ตามดูใจของตัวเองมากขึ้นว่าที่ผ่านมามัน แย่ขนาดไหน พูดถึงพออยู่คนเดียวเราสามารถที่จะใช้โอกาสแบบนี้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองได้มากนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเรียนคุณน่าจะอยู่ในประเภท คนที่ชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ในบางคนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนักนะคะ ถ้าเกิดคุณจะเรียนอะไรเนี่ยขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจให้จริง ก็มีโอกาสจะเรียนต่อระดับสูงได้ไม่ยากนะคะขอเพียงอย่าพานเบื่อไปเสียก่อนถ้าตั้งใจถามเฉพาะเจาะจงถึงผลการสอบก็ตอบได้ว่าสบายหายห่วงผ่านตลอดรู้แล้วก็ไม่เหลิงกลับไปตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะคะถ้าในเรื่องของการงาน ถ้าให้สรุปจากไพ่ทาโร่ สถานการณ์เรื่องงานตอนนี้ค่อนข้างนิ่งๆเรียบๆเรื่อยๆเหนื่อยๆถ้าเป็นเช่นนี้ ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งร้อนใจไปทำใจเย็นๆเมื่อสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายแล้วคงไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น คงมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเข้ามาสลับฉากบ้างเพราะว่ามันมี The Fool ด้วย พอให้ชีวิตมีสีสันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ค่อยเสวนากับเพื่อนร่วมงานมากนักด้วยในเดือนกรกฎานะคะ มันเป็นนิสัยส่วนตัวชอบอยู่เงียบๆรักสันโดษโลกส่วนตัวสูง แต่ถ้า หากทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มันจะเงียบๆหน่อยคุณต้องอดทนและใจเย็นประคับประคองตัวไปให้ได้อะค่ะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายถ้าในเรื่องของการเงิน 7 เหรียญ 9 ถ้วย 6 ถ้วย พยายามทำบุญให้มากๆนะคะ บางคนน่ะ จะเจอพรสวรรค์ของตัวเองแล้วสามารถนำมาเป็น เงินได้นะคะ จะแบ่งเป็น2แบบจะแบ่งเป็น2แบบก่อนแบบแรกคือสถานการณ์ทางการเงินในระยะนี้คงจะนิ่งๆรายได้เข้ากระเป๋า อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ค่อยไหลเข้านะ สักเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นงานประจำเป็นพนักงานประจำโอเคมันก็จะได้ยืนพื้นอยู่แต่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันจะดูนิ่งๆสักหน่อยหนึ่งนะคะถ้าคุณเคยมีรายได้มากมาก่อนตอนนี้ก็คงจะต้องลดระดับลง ลดระดับการใช้จ่ายลงไปหน่อยนะคะแต่อย่าเพิ่งวิตกกังวลเกินไปนักหากเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้คุณต้องประคองตัวไปให้ตลอดก่อนพอพ้นระยะซบเซานี้สถานการณ์จะดีขึ้นเองส่วนอีกแบบหนึ่งตัวคุณเองอะค่ะโดยลักษณะนิสัยก็คงเป็นคนประเภทพอเพียงอยู่แล้วไม่มีความทะเยอทะยานหรือความโลภอะไรมากนักถึงรายรับน้อยแต่รายจ่ายก็ไม่มากไม่ฟุ่มเฟือยเอาตัวรอดไปได้สบายๆนะคะส่วนในเรื่องของ สุขภาพลักษณะ ใช้ชีวิตตามแบบแผนเป็นกิจวัตรประจำวันถ้าจะมีแหวกแนวออกไปบ้างก็คงไม่มากนะคะเพราะ The Fool เข้ามาเหมือนกัน แต่ทีเนี้ย ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังต้องคอยดูแลให้ดีส่วนคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังก็ไม่ต้องวิตกกังวลเช่นกันคอยดูแลรักษาไปให้ดีนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะปานจะบอกว่า มันเหมือนกับคุณอาจจะไม่ได้ตามที่หวังเป๊ะๆแต่ ปานจะบอกว่ามันมีไพ่9ถ้วยกับ6เหรียญด้วยพยายามทำทานออกไป ปันเคยอ่านหนังสือ เล่มหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากให้ธุรกิจแต่อย่าทำเพื่อหวังนะ สมมุติว่าเราทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นแบบปันไหมแต่ปันเวลาปันดูดวงส่วนตัวใช่ไหมปันจะตัดยอดกลางคืนทุกวันแล้วปันจะแบ่ง 10% ไปทำบุญ นะคะแล้วมันจะเหมือนเป็นกฎสะท้อนกลับทำให้รายเข้าอ่ะรายเข้ารายได้อ่ะมีเข้ามาไม่ขาดสายใครจะเอาเคล็ดลับนี้ไปทำได้เหมือนกันนะคะวัดพระบาทน้ำพุโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญโลงศพเขาก็จะมีมูลนิธิปอเต็กตึงที่บริจาคออนไลน์เหมือนกันแล้วตรงนี้มันจะกลับมาให้กับคุณนะคะแล้วก็อีกทั้งให้ระมัดระวังในเรื่องของ การใช้จ่ายโดยไม่ทันคิดด้วยนะอันนี้จะต้องย้ำไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะ แล้วก็เดี๋ยวนะปันดูในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังก่อน สิ่งที่จะต้องระวัง เหมือนบอกไปแล้วแหละ 8 ไม้เท้าการลงทุนน่ะ The Magician 1 ไม้เท้าถ้าเกิดจะเป็นการลงทุนเพิ่มเติมให้ลงทุนเพิ่มเติมในพรสวรรค์ The Magician คนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วในตัวเองเพียงแต่คุณต้อง คล้ายๆกับคำว่าหาตัวตนให้เจอหาตัวตนให้เจอง่ายๆเลย ไม่เกิน10 นาทีคุณชอบอะไรอันนั้นคือตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ ปันไม่ได้พูดว่าจะต้องเป็นทุกคนทฤษฎีเยอะไปหมดแต่ไม่ลงมือทำแบบนี้ไม่ได้นะคะให้ทำด้วยคิดออกแล้วทำเลยไม่ต้องรอพร้อมไม่มีคำว่าพร้อม ตอนที่ปันทำ YouTube ครั้งแรกปันมีแค่ไพ่3สำรับแล้วขาตั้งกล้องอันเดียว ไมค์ก็ไม่มีไมค์มาซื้อที่หลังเลยซะด้วยซ้ำปันก็ไม่ได้พร้อมนะแต่โอเคความรู้มันอยู่ในหัวอันนี้คือแนะให้นะคะปันไม่หวงอะไรตรงนี้อยู่แล้วในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว ทีนี้ปันจะบอกว่า ให้ระวังโรคที่เกิดจากความเครียดด้วยนะคะ แล้วก็ทางเดินหายใจนะ อีกอย่างหนึ่ง หาก นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรเพราะมันถูกใจไปหมดทำขนมทำอาหารสื่อมวลชนนักการตลาดนักพูดวิทยากรนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้า เป็นหมอดูยังได้เลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยอะเรียกว่าไม่เสียทีที่ได้ไพ่ชุดนี้นะคะ อ่ะมาดูไพ่ยานโลก ปลุกเสก บางคนมีเกณฑ์ที่จะบูชา วัตถุมงคลเพิ่มนะคะแต่ปันไม่ดูนะว่าเอ้ยที่ไหนดีที่ไหนไม่ดีคนเราครูบาอาจารย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะคะทุกที่ดีหมดนะอยู่ที่คุณจะเลือกเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ คำปลุกเสกตัวเองเคยได้ยินคำนี้ไหม ปลุกเสกตัวเองทำยังไงการสวดมนต์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปันจะบอกว่า ในสถานที่ที่คุณอยู่ ทำความสะอาดหิ้งพระให้สะอาดหรือแม้กระทั่งศาลพระภูมิที่บ้านที่พักอาศัยที่คุณอยู่นะคะแล้วก็ ตรงนี้จะช่วยได้มากๆเลย หรือแม้กระทั่ง อย่างที่ปันบอกการสวดมนต์อะถ้าปลุกเสกตัวเองปลุกยังไงชินบัญชร10จบบทเต็มแต่ปันจะบอกว่าพอสวดอันนี้นะ ต้องถือศีลห้าให้ได้ เพราะไม่นั้นเข้า พอเราทำ ไม่ดี ส่งผลกลับมาแรงมากเลยแต่ถ้าเราทำดี ส่งผลดีกลับมาแรงและไวมากนะคะการเงินมีคนคุณมีเกณฑ์ได้รับเงินจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะแล้วก็ถ้าความรักใครโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่อายุน้อยกว่าคนรักรับฟังคำขอของเราเอาอกเอาใจเราเป็นอย่างดี ข้อแนะนำหากมีวัตถุมงคลแนะนำให้สวดมนต์หรือดูแลตามที่เคยดูแลถ้าไม่เคยดูแลก็สวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงเพราะถือว่ามีบุญสัมพันธ์กันถ้าหากมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจลองขอให้สิ่งนั้นช่วยอย่างเช่นปันจะมีปันก็จะบูชาพระพิฆเนศพระแม่กาลีพระแม่วาทีวีอันนี้ปันจะ ทุกคนน่าจะเกือบไม่ใช่ทุกคนสิเกือบทุกคนน่าจะบูชาอยู่ สมมติใครดีท้าวเวส ปู่สิงห์สมิงพรายตาไข่อ่ะปันก็จะอุทิศบุญแล้วก็ไปให้พวกท่านด้วยคือถึงบุญเรามันจะเสี้ยวหนึ่ง แต่อย่างน้อยเหมือนเด็กที่แบบว่า มีดอกไม้พวงหนึ่งอ่ะยื่นให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เมตตานะคะ อ่ะมาดูไพ่พระพิฆเนศ Spiritual โอเคการพักผ่อน19การ เขาเรียกว่าอะไรดี การผ่อนคลาย กลิ่น บำบัด ถ้าจากตามหน้าไพ่ หมายเลข19องค์พระพิฆเนศ หมายถึงจงปฏิบัติทางจิตวิญญาณ เป็นภาพองค์พระพิฆเนศทรงถือ อมฤตกุมหรือหม้อน้ำทิพย์ หมายถึงการชำระล้างสิ่งอันไม่เป็นมงคลรอบๆท่านจะมีควันธูปลอยสู่เบื้องบนธูปเป็นสิ่งที่ทำให้สงบลดพลังงานเชิงลบ ข้างๆท่านมี บริวารสหายซึ่งเป็นหนูนั่งชิดด้านหน้าเพื่อร่วมการฝึกฝนทางจิตใจ ธูปอินเดียธูปแขกหรือถ้าเกิดหาซื้อยากก็เป็นกำยาน โชคลาภนะคะสิ่งที่พระพิฆเนศอยากที่จะสื่อกับท่านทั้งในเรื่องโชคลาภการเงินการงานความรัก เอาโชคลาภก่อนช่วงนี้อาจจะยากสักหน่อยนะ เพราะเป็นช่วงที่ดูเหมือนมีอุปสรรคแต่เหมือนผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาแล้วอาจจะส่งผลให้ได้โชคลาภก็เป็นได้นะคะในเรื่องของการเงินอยู่ในสภาวะ มีความเครียดทางด้านการเงินอาจจะมีเหตุที่ต้องใช้เงินก้อนอาจจะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้หรือมีสภาวะเงินตึงตัวทำให้ต้องวางแผนอย่างรอบคอบเห็นไหมมันถึงบอกว่าจะใช้อะไรรอบคอบนิดนึงนะคะ การงานมีความกดดันในที่ทำงาน มีความรับผิดชอบใหม่ๆที่ท้าทายขึ้น ตำแหน่งงานสูงขึ้น หรืออยู่ในช่วงเปลี่ยนงานใหม่ บริษัทใหม่ ยังไม่คุ้นเคยกับระบบงาน เนื้องาน เพื่อนร่วมงาน ดังนั้นเลยมีความเครียด ต้องการหาช่วงเวลาที่ ผ่อนคลายบ้าง ด้วยการพักผ่อน เจอเพื่อนเล่นกับสัตว์เลี้ยง เช่นแมว สุนัข ออกกำลังกาย ทำให้สมองปลอดโปร่งขึ้น ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก คนมีคู่ให้หาเวลาพาคู่ครอบครัวเข้าวัดฟังธรรม ทำบุญ นั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่นการออกกำลังกาย การวิ่ง หรือแม้แต่การไปทะเลภูเขาหรืองานจิตอาสา เพราะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เครียดนะ หรือเกิดความคิดในด้านลบได้ ควรหาเวลาทำกิจกรรมเพื่อเติมพลังงานด้านบวก และป้องกันความขัดแย้งระหว่างกันนะคะ มันเป็นการป้องกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาแก้ทีหลังเนาะ มาถึงไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรให้กับคุณนะคะ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ผู้ตัดความคิดอกุศลด้วยดาบ ท่านทรงถือคัมภีร์พระสูตรบนดอกบัว แล้วก็ พระขันนะคะ จงเรียนรู้ที่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างความดีและความชั่ว การไม่เลือกอะไรเลยก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง การถอยเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆ มีความเป็นไปได้มากมาย หลักธรรมจากไพ่ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อกับคุณคือจงตัดความคิดด้านมืดออกจากชีวิตของคุณด้วยดาบที่แหลมคมเล่มนี้ แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมาย แต่หลายสิ่งกลับไม่มีแก่นสารอะไรเลย จงฝึกที่จะมองให้เห็นความจริง จงสังเกตสิ่งต่างๆ และจิตใจที่เกิดจากความอยากของตัวเอง มันอาจต้องใช้ความกล้าที่จะไป มันอาจจะต้องใช้ความกล้าที่จะปฏิเสธ สิ่งที่คุณรู้ดีว่าไม่ใช่ ไพ่บอกว่าถ้าคุณเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง แม้จะช้าแต่คุณจะได้เห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอน พรที่ท่านประทานก็คือ 1. สติปัญญา ทักษะในการสื่อสารอย่างชัดเจน ป้องกันการฝันร้าย โอเคนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ